สวัสดีครับ วันนี้พามาชมในส่วนของตัว คอม้านะครับ ที่เราเรียกกัน ซึ่งจะอยู่ในรุ่นไหนบ้าง เดี๋ยวลองมาชมกันนะครับ ตรงนี้ก็เป็นรูปของในส่วนของคอม้า คุณสมบัติเดี๋ยวให้น้องเอ็มอธิบายให้ฟังนะครับ
ในส่วนของเครื่อง V6 ที่เป็นรุ่น Wildtrak ตัวนี้นะครับ คอม้าเนี่ยเขาจะเปลี่ยนไปเป็นแบบอลูมิเนียมนะครับ ตัวนี้นะครับ สีเงินเงินนี่นะ ก็คือมันจะใส่ลงมาในรุ่น V6 นะครับ ทั้ง Everest แล้วก็ตัว Wildtrak เลยนะครับ Everest Platinum ตัวนี้มันจะมีความแข็งแรงมากขึ้นกว่าตัวรุ่นเดิมนะครับ เอาไว้ลุยๆเข้าป่าเข้าเขาก็ตัวนี้ตอบโจทย์เลยนะครับ เป็นอลูมิเนียมแล้วก็หล่อขึ้นรูปนะครับ เดี๋ยวพามาดูของอีกคันหนึ่งอันนี้คือรุ่น Wildtrak นะครับ เป็น Everest นะ ตัวเดิมเขาจะเป็นแบบนี้นะครับ สีดำๆตัวนี้นะครับ ยาวลงไป ถ้าเป็นของ V6 มันจะใหญ่ขึ้นนะครับ สเปคล้อเนี่ยมันจะเท่ากัน 20 นิ้วเหมือนกัน ปีกนกตัวเดิมแต่ว่าเปลี่ยนตัวคอม้าไปนะครับ โอเค
โอเคครับ ก็ รายละเอียดก็จะตามนี้นะครับ ก็จะมีในรุ่นของตัว เครื่องยนต์ V6 นะครับ 3.0 ซึ่งมารองรับในส่วนของความหนักของเครื่องนะครับ ถ้าเป็นตัวเครื่อง 2.0 ไม่จำเป็นต้องมีนะครับ แต่ว่าถ้าเป็น เครื่อง 3.0 V6 6 สูบเนี่ย เครื่องหนัก ก็จะใส่มาให้นะครับ นี่นะครับ ค่อนข้างจะแข็งแรง อันนี้ก็ บางท่านอาจจะไม่รู้นะครับ ก็ลอง มา ถ่ายให้ดูนะครับ โอเคครับ